และลงมาจะเข้ารังครั้งนี้เมื่อนี้มีน้ำตาทำท่าไล่ลงมาจากตาเพราะความเสียใจ คืนนี้บนยอดเข้ารังหัวใจต้องพังล้นแหลกสลายพี่รู้ดีคงหมดความหมายกลายเป็นคนไม่สำคัญคนนั้นเขาคงเป็นแฟนที่น้องเกี่ยวแค้นแทนตัวของพี่นั่งจับมือโอบไล่คนดีตรงที่เคยมีเรานั่งอยู่แค่กันน้องลืมพี่แล้วใช่ไหมเมื่อว่าเล่นทายซ่องเรานัดพบกันกุหลาบแดงจากพี่ดอกนั้นน้องแล้งชอบว่ามันสวยดี ชี้ให้พี่และแสงไฟในเมืองส่องสวยงามยามค่ำคืนยืนแลดาวตกจากฟ้ากันสองคนกลับบนบ้านคอพระยารัศดานุประดิษฐ์ เราสองอีไม่คิดแยกจากกัน วันคืนผ่านจนถึงสงกรานต์เที่ยวผ่านหินนั่งแลวันตกดินชมฝูงนกบินลอบรังนั่งรับลมฟังเสียงคลื่นกระทบฟังดาวบนท้องฟ้าคืนนี้สวยจังน้องยังแลงบอกพี่เทศกาลกินเจพาเครถซ้อนท้ายเที่ยวงานเจียชายไหว้พระในศาลเจ้าพาไปแลแห่พระในเมืองนั่งรถเครื่องเข้าในลาดไปผ่านหินได้ยินเสียงลูกทัดดังนัดไม่ห่านเข้าแค่เอามือพี่ไปแบปิดหูตัวเธอขี่ไปเข้ารังนั่งแลวิวกันสองคนนานเสียจนอาทิตย์ลับฟ้าและแสงไฟในเมืองแสงดาวระยับตาเดือนขึ้นแสงจานางเอ็นลงมาขอนุนตาของพี่ เป็นอยู่พันนี้แล้วใส่ใจน้องมาแปรพันมาถึงวันที่พี่ต้องเสียใจน้องควงใครมาขับผ่านพี่ไปนั่งรถคันใหญ่ไปเข้ารังคืนนั้นถึงวันลอยกระทงที่ไล่ลงคือน้ำตาเมื่อรู้ว่าคือแฟนน้องคนไม่กระทงในซ่องมือล้นพลัดน้ำเลวันนี้เหมือนใจของพี่ที่แตกสลายลงคงเหมือนแสงเทียนอยู่ในกระทงที่แค่อีดับลงเหมือนรักของเราน้องไปกับเขาแต่พี่ปวดร้าวในหัวใจคืนนี้อยู่กับใครตรงที่เก่าของเราสองคน ผ่านหินคืนนี้พี่ต้องเสียใจเกินจะทนเห็นน้องกับเขาสองคนมาลอยกระทงด้วยกัน จับมือถือแขนกับแฟนคนไม่คนนั้นภายใต้แสงจันทร์น้องนั้นคงสุขในหัวใจ แต่พี่ร้องไห้เสียใจมีน้ำตาน้องคงไม่ลบมารักเราไม่หวนคืนเสียงคลื่นที่สะพานหินคงไม่ไพเราะไม่ทุกข์ใจเท่าเสียงเพลงจากเครื่องไฟในรถคันใหญ่ของเขา คนนั้นสายลมบนเข้ารังที่เราเคยนั่งน้องคงไม่ทุกข์ใจทับกับแอร์ในรถคันใหม่เย็นใจ ของใครคนนั้นพี่ยืนและแสงไฟเดียวได้กับใจเปล่าเปล่ามีเพียงแสงดาวเป็นเพื่อนบนฟ้าเช็ดน้ำตาที่ไหลคงเป็นครั้งสุดท้ายที่ต้องร้องไห้เพราะคนไล่ใจ อรพันนี